สวัสดีครับ พบกับตะพูพาลุย ในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยนะครับ วันนี้เราก็จะมาแชร์สิ่งดีๆ มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเรานะครับ เป็นความรู้จากคุณหมอนะครับ ที่นำมานำเรื่องสุขดีๆสุขภาพที่เขามาแชร์เรา ผมก็เป็นสื่อก็จะนำสิ่งดีๆ แชร์ต่อท่านผู้ชมช่องของผมนะครับ เกี่ยวกับมะนาว ดื่มมะนาวถูกชีวิตเปลี่ยน ดื่มมะนาวผิดชีวิตก็เปลี่ยนครับ มะนาวมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์มากๆ ถ้าเราดื่มทุกวันจะมีประโยชน์มหาศาลต่อร่างกายของเราครับผม นะฮะ ประโยชน์มันมีอะไรบ้างนะครับ อยากรู้ไหมครับ และดื่มผิดเป็นยังไงอยากรู้ไหมครับ ไป ไปเลยกันเลยนะครับ ดื่มผิดนะครับ วิธีก็คือการที่เราดื่ม เติมนู่นเติมนี่ลงไปที่ไม่ควรเติมเลยนะครับ คือน้ำตาลห้ามเลยนะครับ มันจะไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย มันจะเป็นโทษซะส่วนเยอะ แต่ถ้าเราดื่มน้ำมะนาวเพียวๆเลย เราจะได้คุณค่าและได้ประโยชน์สูงสุดเลยนะครับ น้ำมะนาวนะครับ ดื่มถูกวิธีนะครับ เราต้องดื่มพร้อมกับอาหารนะครับ เราดื่มแล้ว มันจะดื่มพร้อมกับอาหาร มันจะมีประโยชน์สูงสุดนะครับ ดื่มพร้อมกับอาหารจะมีประโยชน์สูงสุดนะครับ มีประโยชน์ยังไงครับ เราดื่ม เราดินน้ำมาหนึ่งแก้ว เติมมะนาวลงไปดื่ม พร้อมอาหารที่เราทานนะครับ มันจะช่วยให้เราย่อยอาหารนะครับ ช่วยเราย่อยอาหารดี และลำไส้ของเราก็ดี เมื่อการย่อยดี ลำไส้ของเราก็ดี ชีวิตสุขภาพของเราก็ดีนะครับ สองนะครับ จะทำให้ ล้างไขมันเกาะตับ ลดลงอย่างชัดเจนนะครับ ในการดื่มน้ำมะนาวนะครับ ช่วยล้างไขมันเกาะตับอย่างชัดเจนนะครับ ต่อต้านอนุมูล อนุมูลอิสระนะครับ ต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ ลดการอักเสบต่างๆนะครับทำให้ไขมันเกาะตับ ลดลงนะครับ นี่นะครับ ลด และลดการอักเสบด้วยนะครับ นะฮะ แล้วก็ทำให้เรามีน้ำหนักที่ลดลง โรคเบาหวานเราก็ไม่มี ความดันเราก็น้อย หลอดเลือดเราก็ ดีนะครับ นี่นะครับ และที่สำคัญนะครับ มะนาว ยังมีธาตุอาหารโพแทสเซียมที่สำคัญต่อร่างกายของเรานะครับ ที่จะช่วยทำให้เราสดชื่น ถ้าเราร่างกายเราขาด โพแทสเซียม ชีวิตเราจะไม่สดชื่น จะเป็นโรคเหน็บชา จะเป็นโรค กล้ามเนื้อนะครับ ถ้าเกิดเราทานน้ำมะนาวถูกต้องโรคเหล่านี้ก็จะลดลงนะครับ แล้วก็ลดความเสี่ยงในการ เป็นนิ่วนะครับ เป็นนิ่ว ในไตนะครับ แล้วก็ มะนาวที่แน่ๆเลยคือมีวิตามินซีสูงนะครับ เห็นไหมครับ การดื่มมะนาวน้ำมะนาวถูกวิธี คือการจะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนสามารถดื่มได้ ทุกวันผสมกับน้ำนะครับ ผสมกับน้ำ ไม่ไม่สมควรที่จะใส่อะไรนะครับ มันจะมีประโยชน์สูงสุด แต่ถ้าเราจะใส่อะไรมันก็ใส่ได้ แต่ว่านี่พูดถึงกรณีที่ว่ามันมีประโยชน์สูงสุดนะครับ ประโยชน์สูงสุดนะครับ ดื่มถูกชีวิตเปลี่ยน ดื่มผิดชีวิตก็เปลี่ยนนะครับ ดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำจะล้างไขมันเกาะตับได้ จะทำให้ระบบลำไส้ดี จะช่วยลด น้ำหนักลดลง ลดเบาหวาน ลดความดัน ลดโลหิต ลดหลอดเลือด นะฮะ แล้วก็มีวิตามินซี แล้วก็มีสารโพแทสเซียม และป้องกันโรคนิ่วในไตได้นะครับ เห็นไหมครับ ว่าการดื่มน้ำมะนาวมีประโยชน์ต่อร่างกาย เราสมควรที่จะดื่มน้ำมะนาวกันทุกวันเลย ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ว่าน้ำมะนาวมีประโยชน์นะครับ ถ้าเราดื่มถูก ดื่มพร้อมกับอาหารนะครับ แล้วเราไม่ต้องไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องปรุงรสอะไรเราดื่มนะครับ ไปไปเลยไปดื่มกันเลยครับ